บางกอกแอร์เวย์สเอเชียบูติคแอร์ไลน์โทร 1771
ในแปลงของคุณโมที่ผมเห็นเนี่ยคือเราไม่เห็นลูกสับปะรดหรอกเพราะเขาก็จะฝังอยู่เนี่ยนะตรงกลางอยู่ในพุ่มของต้นเขาที่มีใบที่แข็งและก็มีหนามเนาะจริงๆแล้วมันคล้ายๆเหมือนพวกแบบพันธุ์แคคตัสทะเลทรายอะไรประมาณแบบนี้
ใช่
แต่คราวนี้ที่ผมเห็นอยู่เนี่ย ที่เราแยกสายพันธุ์ได้เลยอะถ้าเกิดเมื่อกี้คุณโมบอกผมว่าสีเขียวคือแตงโมยักษ์ สีชมพู
สีแดง
สีแดงคือเพชรสีทอง
ค่ะ
นะครับ
สีม่วง
ม่วง ใบม่วงคือ
สับปะรดมะม่วง
สับปะรดมะม่วง
สับปะรดนั้นเป็นพืชที่ชอบแสงแดดจัดครับจึงถือว่าเหมาะกับการจะปลูกในประเทศไทยเป็นอย่างมากซึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้ประเทศไทยของเรานั้นแดดจัดมากจริงๆเลยครับและทุกคนพอจะรู้ไหมครับว่าสับปะรดแต่ละท้องถิ่นนั้นมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปครับอย่างทางภาคกลางเราก็เรียกกันว่าสับปะรดส่วนภาคอีสานนั้นจะเรียกว่าบักนัดหรือหมากนัดส่วนทางภาคเหนือนั้นจะเรียกว่าบัคนัดหรือบานัดส่วนทางภาคใต้นั้นก็จะเรียกด้วยกันหลายแบบครับจะมีทั้งสับปะรดย่านนัดย่านนัดย่านัดย่านยัดขนุนทองและมะลิแหมชื่อสุดท้ายนี่อาจจะมีงงกันบ้างเลยครับซึ่งมะลินั้นจะเอาไว้เรียกกับสับปะรดบางประเภทเท่านั้นครับ
สามสายพันธุ์มาอยู่ใกล้กันแบบนี้ผมถามก่อนมัน cross สายพันธุ์ไหมเวลาดอกมันออกมันกลายพันธุ์มันอะไรไหมหรือว่าไม่
ตอนนี้ยังไม่เจอค่ะไม่มี
ไม่มี
ที่มาปลูกนี่คือยังไม่มี
นะนั่นเป็นปัญหาแรกที่ถ้าเกิดเรามาปลูกสายพันธุ์อะไรแตกต่างกันใกล้ๆกันอาจจะหลายคนอาจจะกลัวอ่ะตัดไปก่อนทำมา7 ปีแล้วยังไม่มี
ใช่ค่ะ
ศัตรูพืชต่างๆภัยธรรมชาติมีไหมที่เราจะต้องเจอ
มี อย่างแรกเลยที่ในการปลูกคนปลูกสับปะรดเนี่ย
อ่าฮะ
ต้องเจอคือเพลี้ย <laughs> เพลี้ยนี่คือเยอะมากค่ะ
เพี้ย ถูกต้องเพี้ยไก่แจ้เพี้ยไฟเพี้ยอะไรอ่าฮะ
ใช่ใช่ จะมีเยอะมาก
ทำเนี่ยอย่างเนี้ยเพี้ยไฟเนี่ยใบหงิกไหมอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
นะฮะเพี้ยแดดก็ได้
อ่า ใช่เพี้ยที่อยู่บนในลูกนี้ก็มีค่ะ
ใช่ ครับอ่าฮะ
แล้วก็ในส่วนของสับปะรดพันธุ์นี้ค่ะจะเป็นสับปะรดที่ต้องการน้ำเยอะมากกว่าสับปะรดพันธุ์ธรรมดาเป็นพิเศษ
เนาะ ครับ ผมกำลังจะถามอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ว่าแหล่งน้ำนี่ก็สำคัญ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้งไม่ได้ขาดน้ำไม่ได้อย่างนี้ขอโทษฮะทุกวันกี่ทุกให้น้ำทุกวันไหมหรือว่า
แรงไม่ได้แรงไม่ได้ โมให้ประมาณเดือนละ2 ครั้งค่ะ ใช่
เดือนละ2 ครั้งเอง
ใช่ใช่สับปะรดไม่ต้องการเยอะค่ะ
แต่ว่าอันนี้ถือว่าเยอะแล้วสำหรับเขา
แต่ใต้พื้นดินอ่ะคุณต้องมีความชื้น
ต้องมีความมีการอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่ามีผ้าดำใช่ไหมฮะมีผ้ายางปูไว้เพื่อที่รองรับ
ค่ะ ใช่ กักเก็บความชื้นไว้ในนั้น
การเก็บความชื้นไว้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันคือเป็นเรื่องของการ set up
ใช่
ถ้าเกิดคุณ set up start up ดี ก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วสำหรับการปลูกสับปะรดที่เหลือก็
ใช่ค่ะ
ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วก็มีแค่หยอดแก๊สเมื่อกี้ในเรื่องของการเร่งดอก
หยอดแก๊สใช่
เพื่อให้โตให้ดอกเกิดพร้อมๆกันเพื่อจะได้โตไปเป็นรุ่นเดียวกันเพราะเวลาตัดทีเก็บเกี่ยวทีก็ได้รูดเลยทีเดียวเรียกว่ารูดเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
รูดทั้งสวนรูดทั้งไร่
มีดใช่ใช่มีดเดียวไปเลย
มีดเดียวไปเลย
ก็ปุ๋ยการให้ปุ๋ยรดน้ำให้ปุ๋ยนี่สำคัญมากพี่คิดถ้าเกิดว่า
อ๋อ อือฮึ ปุ๋ยนี่สัก30 วันได้ไหมเดือนละครั้ง
เดือนละครั้งถ้าปุ๋ยกับน้ำไม่ถึงเนี่ยคือตัวเนี้ยเขาจะไม่โตเลยเพราะว่าลูกเขาใหญ่ค่ะพี่คิด
เดือนละครั้ง อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
เพราะลูกเขาใหญ่เขาต้องการแบบน้ำเยอะปุ๋ยอัดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือ
อ่าถูกต้อง อ่า อ่าฮะ
ต้
ซึ่งเวลาให้น้ำนี่ก็ต้องรู้จักให้เป็นนาทีเป็นด้วยว่าจะต้องให้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ด้วยไหม
องถึง เราเรายึด
ละเอียดขนาดนั้นเลย
เรายึด ความชื้นใต้พื้นดินเป็นหลัก
เป็นหลักเราก็ต้องตรวจความชื้นสิ
ก็มีค่ะ
ก็มีตรวจด้วย
ใช่จริงๆเรามองด้วยตาเปล่าก็สามารถเห็นละ
ใช่ไหม ซึ่งจริงๆถ้ามองแบบนี้ถ้าได้ฟังคุณโมแบบนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นเกษตรอยู่แล้วผมว่าทุกคนเนี่ยตอนนี้หูผึ่งแล้วนะหูผึ่งไอเดียกำลังปิ๊งปิ๊งแล้วว่าเฮ้ย มันไม่ยาก มันทำได้นี่แต่คราวนี้ถ้าทำแล้วเนี่ยมันมีตลาดรองรับไหม
ตลาดรองรับตอนนี้ค่ะคือโมทำเองแล้วก็ยังไม่มีระบบ contract farming ค่ะพี่คิด
อือหือ
ลูกค้าของโมเนี่ยอยู่ที่อยู่ในมือโมตอนนี้ก็คือที่อยู่ประเทศจีนเป็นหลักค่ะเขาต้องการปีละ3,000ตู้ซึ่งวันใช่ใช่โมไปคุยกับเขามาปีละ3,000ตู้ส่งให้ได้เลยรับเท่าไหร่รับมีเท่าไหร่รับหมดไม่อั้น
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ